สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมผมเนทนะครับอาร์ก็ในวันนี้นะครับผมผมจะมาสอนแต่งปืน SHORTY กันนะครับผมซึ่งมันเป็น shotgun ที่ถูกจัดอยู่ในโหมดปืนพกนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวปืน SHORTY เนี่ยควรจะเล่นและแต่งยังไงบ้างนะครับผมไปดูกันเลยนะครับโดยสายที่ผมแนะนำนะครับผมขอเรียกชื่อมันว่า SHORTY Hip นะครับผมเป็นสายที่ค่อนข้างจะเล่นเป็นลูกผสมนะครับโดยสายนี้เนี่ยจะยิงแบบ hip fire เป็นหลักนะครับผมแต่แต่แต่เวลาเจอศัตรูในระยะ สิบ เมตร ก็จะเปลี่ยนไปเป็นการซูมยิงแทนนะครับผมซึ่งอันนี้ก็คืออุปกรณ์ทั้ง ห้า ชิ้นนะครับผมที่ผมแนะนำให้แต่งนะครับโดยของชิ้นแรกเลยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับสายนี้นะคือเลเซอร์นั่นเองนะครับผมเลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น อาร์ ที ซี Laser หนึ่ง เอ็ม ดับเบิลยู หรือนะครับ เป็น เอ็ม ไอ พี Laser ห้า เอ็ม ดับเบิลยู นะครับสาเหตุที่ผมแนะนำเป็น อาร์ ที ซี เพราะว่ามันจะไม่มีข้อเสียเรื่องเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับเห็นไหมอีกทั้งความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงเนี่ยมันเพิ่มมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับจาก สิบเจ็ด เป็น สิบแปด นะครับเพียงแค่ว่า เอ็ม ไอ พี เนี่ยมันจะได้ในเรื่องของความ delay เมื่อวิ่งยิงที่ลดลงไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะทำให้เวลาวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยชักปืนกลับมาได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับแต่โดยส่วนตัวผมผมไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยติดตั้งเป็น อาร์ ที ซี Laser หนึ่ง เอ็ม ดับเบิลยู ดีกว่านะครับผมข้อดีของมันคือมันไม่เห็นเลเซอร์นะครับผมศัตรูก็จะกะตำแหน่งระยะเราเนี่ยได้ยากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากเลเซอร์นะผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ perk นะครับผมผมแนะนำเป็น perk Sleight of Hand นะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาโหลดไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุคืออะไรนะครับสาเหตุคือว่าตัวปืน SHORTY นะครับผมมันมีกระสุนเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้นเองมันยิงหมดไวมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการจะล่นในเรื่องของระยะเวลาการปะทะให้เราสามารถบุกได้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการติด perk Sleight of Hand ไปเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราบุกได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจาก perk นะคราวนี้นะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของปากกระบอกนะครับปากกระบอกนะครับผมแนะนำเป็น Murder Suppressor นะครับสาเหตุคืออะไรนะครับสาเหตุคือมันเพิ่มระยะ damage ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เก็บเสียงด้วยแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงกับไม่เล็งยิงมาเรียกได้ว่ามันเป็นของแต่งที่ดีงามมากๆเลยนะครับผมมันจะทำให้การ hip fire ของคุณนะครับเป็นไปด้วยความ smooth และลื่นไหลแต่แน่นอนว่าบางคนอาจจะติด choke แทนถามว่าได้ไหมได้นะครับผมได้เหมือนกันแต่ที่ผมแนะนำเป็น Murder เพราะมันได้ข้อดีเรื่องเก็บเสียงมานะครับแถมเพิ่มระยะ damage มากกว่าอีกด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวปืน SHORTY นะครับด้วยความที่กระสุนมันน้อยนะครับผมถ้าเราเก็บเสียงไปเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับคือมันจะช่วยสร้างจังหวะให้เราได้โดยการที่ศัตรูเนี่ยอาจจะต้องตามหาเสียงเราโดยใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราต้องพยายามดึงข้อดีให้ได้มากที่สุดของของแต่งมาใช้กับตัว SHORTY นะครับคราวนี้ข้อเสียคือระยะเวลาเล็งยิงเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะไม่ค่อยส่งผลปัญหาเท่าไหร่แต่ปัญหาของมันคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแบบเคลื่อนที่ที่มันลดลงไปนะครับผม อันนี้เนี่ยผมบอกตรงว่าผมไปลองมาแล้วนะครับผมผมไม่ได้บอกได้เลยว่าถ้าสมมติท่านผู้ชมยิงในระยะประมาณสิบกว่าเมตร ปัญหาเรื่องความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแบบเคลื่อนที่ที่มันลดลงไปเนี่ยแทบไม่ได้ส่งผลใดๆเลยนะครับผมลองแล้วนะครับเดี๋ยวจะแสดงให้ดูในส่วนของการสาธิตนะครับผมแต่ว่านี้มาดูในเรื่องของของแต่งปืนกันก่อนดีกว่านะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าไปซีเรียสเรื่องความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแบบเคลื่อนที่เลยนะครับผมที่มันจะลดความแม่นยำไปเนาะโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนะครับผมใต้ลำกล้องนะครับผมแนะนำเป็น Tactical Foregrip A นะครับเพื่อเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับผมซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่า SHORTY ในรูปแบบที่เราจะเล่นกันเนี่ยจะเป็นรูปแบบที่บุกในระยะใกล้นะครับที่สำคัญคือเราจะยิงศัตรูแบบ hip fire ในระยะ ห้า เมตรกว่าๆนะฮะแต่พอไประยะ สิบ กว่าเมตรแล้วเนี่ยเราจะใช้วิธีการซูมยิงแทนนะครับและแน่นอนว่าการที่เราเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวปืน SHORTY เนี่ยโหดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าในระยะ สิบ เมตรเนี่ยมันจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถสังหารศัตรูได้ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็น shotgun ที่เอามาเป็นปืนหลักก็ยังได้เลยนะครับผมโหดมากๆนะครับโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากใต้ลำกล้องนะคราวนี้นะครับผมของอย่างสุดท้ายนะจริงๆนะครับของอย่างสุดท้ายต้องเป็นโกร่งไกลนะครับผมเป็น โอ ดี เอ็ม ซี Stable เพื่อเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมแต่คราวนี้นะครับผมผมบอกตรงว่าถ้าสมมติติด โอ ดี เอ็ม ซี Stable ไปเนี่ยมันปืนมันไม่เท่นะครับผมคือตัวปืนมันไม่เท่นะครับท่านผู้ชมดูดิแล้วคือตัว camo อ่ะมันมันมันไม่ติดตรงโกร่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยยอมนะครับผมเอาโกร่งออกนะครับเพื่อทำให้ตัวปืนเนี่ยมันดูสวยนะครับผมแล้วก็ไปติดพันท้ายแทนนะครับเป็น อาร์ ที ซี Steady Stock นะครับผมสาเหตุคือเพื่อเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าถ้าสมมติว่าใครไม่ซีเรียสนะครับใครไม่ซีเรียสเรื่องแบบความสวยงามก็ติดโกร่งไกลไปเลยนะครับผมแต่เผอิญว่าผมซีเรียสในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยติดตั้งเป็นพันท้าย อาร์ ที ซี Steady Stock แทนนะครับผมสาเหตุก็อย่างที่ผมบอกไปคือเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงทำให้ตัวปืน SHORTY เนี่ยสามารถฆ่าศัตรูในระยะ สิบ เมตรได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับโดยข้อเสียของมันคือความเร็วที่ขนาดเล็งลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าผมบอกทุกคลิปเลยนะครับว่าความเร็วที่ขนาดเล็งเนี่ยไม่ได้ผลใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นติดตั้งไปได้เลยนะโอเคนะครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์ทั้ง ห้า ชิ้นสำหรับสาย SHORTY Hip นะครับผมซึ่งต่อไปไปดูในส่วนการสาธิตปืนกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปดูพร้อมกันเลยนะครับโอเคนะครับผมตอนนี้อยู่ในระยะ ห้า เมตรนะครับผมก็มาดูวิธีการเล่นกันดีกว่าเนี่ยเวลาเจอศัตรูในระยะ ห้า เมตรเราจะยิงแบบปกติแบบนี้เลยนะครับจะเห็นได้ว่า damage มันเนี่ยเพียงพอที่จะสังหารศัตรูมากเลยนะครับเนี่ยนะฮะ เกินร้อยแน่นอนนะครับผม ส่วนความแม่นยำนะครับจะเห็นได้ว่ากระสุนมันเนี่ยมันจะค่อนข้างกระจายออกนิดหน่อยนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะเสริมความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงมาแล้วก็ตามนะครับแต่คราวนี้ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมยิงนัดแรกไม่ตายจริงๆก็แค่ซ้ำไปอีกนัดแค่นั้นเองนะครับจะเห็นได้ว่าความเร็วในการ reload เนี่ยมันขึ้นมาแบบโอ้โหทำให้เราพร้อมปะทะมากขึ้นเยอะมากเลยนะฮะส่วนการซูมยิงนะครับจะเห็นได้ว่า damage เนี่ยโอ้โหใกล้เคียงกับการยิงแบบไม่เล็งยิงเลยนะครับผมเดี๋ยวนะ นี่นะฮะเมื่อเล็งยิงนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมลองยิงแบบ นี่นะครับแบบไม่เล็งยิงนะครับผมตะกี้แบบเล็งยิงเนาะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะฮะคือความแม่นยำเนี่ยมันจะกรุ๊ปมาอีกนิดนึงนะครับผมแต่ผมบอกตรงว่าในระยะห้าเมตรเนี่ย ยิงแบบไม่เล็งยิงดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันจะไม่ต้องเสียเวลาไปหนึ่งจังหวะเพื่อเล็งยิงนะครับเราจะได้ยิงได้เลยเนาะ ต่อไปในระยะสิบเมตรนะครับ คราวนี้เนี่ยในระยะสิบเมตรจะเริ่มเป็นปัญหาแล้วนะครับผมเดี๋ยวดูความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนะครับ นี่นะฮะกระสุนมันจะกระจายออกแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับในระยะสิบเมตรเนี่ยผมเลยแนะนำว่าให้ซูมยิงดีกว่านะครับเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่ามันกระจุกกันมากกว่าเดิมนะครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูตรง damage เลยนะครับผม นี่นะครับห้าสิบเอ็ด หกสิบแปดนะครับผม ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดก็คือต้องยิงสองนัดนะครับผมก็คือยังได้อยู่แต่ถ้าซูมยิงปั๊บ นี่นะฮะ damage มันเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่นะครับคือหนึ่งร้อยห้าเลยถ้ายิงตรงอกนะครับผมคือสามารถสังหารศัตรูได้เลยนะครับ ที่สำคัญคือในระยะนี้เนี่ยถ้าท่านผู้ชมซูมยิงเนี่ยโอกาสฆ่ามันได้เยอะกว่าด้วยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าถ้าสมมติท่านผู้ชมเดินเนี่ยอย่างเงี้ยกระสุนตะกี้เห็นไหมฮะว่ามันเป็นหกสิบแปดกับสามสิบสี่ คือถ้าสมมติว่าเราพลาดไปทั้งสองนัดคือฆ่าไม่ได้แน่นอนนะครับผมเนี่ยนะฮะห้าสิบเอ็ด สามสิบสี่แบบเนี้ยก็ฆ่าไม่ได้แล้วทางที่ดีคือซูมยิงดีกว่านะครับผมยังไงก็เข้าเป้านะครับเนี่ยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของความแม่นยำนะครับเมื่อเดินเนี่ยและซูมยิงเนี่ยความแม่นยำจะลดลงไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมอันนี้คือยืนอยู่นิ่งๆนะ เจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสองนะครับ คราวนี้ขยับนะครับผม เจ็ดสิบเอ็ด หกสิบแปดนะครับผมดูอีกรอบนะครับ เนี่ยนะหกสิบแปด ห้าสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ damage มันแบบโอ้โหยังโอเคอยู่นะครับผมแม้เราจะขยับก็ตามนะครับ เนี่ยนะครับ คือศัตรูตายภายในสองนัดแน่นอนนะครับผม นี่นะฮะหรือถ้าสมมติท่านผู้ชมเนี่ยยืนอยู่นิ่งก็ตายภายในนัดเดียวเลยนะครับผมถ้ายิงบริเวณส่วนอกนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูในแป้นนะครับผมอันนี้คือกระสุนเวลายืนนิ่งนะครับเดี๋ยวผมลองเดินนะ เออเออนี่นะครับมันจะกระจายออกอย่างเห็นได้ชัดอีกนิดหน่อยนะครับผมมันจะกระเถิบไปอีกนิดหน่อยนะครับเวลาเดินเนี่ยมันมันจะลดความแม่นยำไปนะครับ นี่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเดินแล้วเจอศัตรูนะครับผมแนะนำว่าให้หยุดนะครับผมแล้วค่อยยิงแบบนี้นะครับมันจะทำให้ประสิทธิภาพของตัวปืนเนี่ย บูสต์ขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเดินยิงถามว่าได้ไหม ก็ได้นะครับผมถ้าสมมติท่านผู้ชมแบบจะเดินยิงจริงก็ได้นะครับแต่ว่าคราวนี้ถ้าสมมติท่านผู้ชมจะเดินยิงเนี่ยผมแนะนำว่าพยายามยิงให้โดนตรงกลางให้ได้มากที่สุดนะครับมันจะช่วยในเรื่องนี้ได้นะครับผมโอเคนะ นี่นะครับผมคือถ้าสมมติท่านผู้ชมอาเลงแบบเดินยิงเนี่ยมันคือการยิงแบบ hip fire เลยเรียกแบบนี้ก็ได้นะครับมันคือการยิงแบบ hip fire เลยนะครับ แต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมอยู่นิ่งๆเนี่ย ความแม่นยำจะสูงมากนะครับผมโอเคนะครับผมเรามาสรุปวิธีการเล่นอีกทีหนึ่งนะในระยะห้าเมตรเรายิงแบบ hip fire นะครับผม พอมาในระยะสิบเมตรแล้วเนี่ยเราจะซูมยิงเป็นหลักนะครับผม นี่นะครับบริเวณส่วนอกนะครับที่ได้เพิ่มความแม่นยำให้ได้มากที่สุดนะครับผม แล้วก็เพิ่ม damage ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมเราไปดูในส่วนของ gameplay กันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมเจอห้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเว้ยไม่ชินไม่ชินเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าการยิงเนี่ยมันมากๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าในระยะสิบกว่าเมตรเนี่ยการซูมยิงเนี่ยมันจะช่วยให้เราได้ kill มากกว่านะครับวืบ อุ้ยโอเคครับผมเดี๋ยวศัตรูกำลังจะวิ่งมานะครับ โอเคครับโอเคครับผมโอ้โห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  โอเคครับเนี่ยนะฮะการให้เรา reload ไวเนี่ยมันจะช่วยแบบอ่าช่วยลดระยะเวลาในการปะทะให้เราได้ดีมากเลยนะครับผม อุ้ยไม่ตายตะกี้อ๋อ อ๋อเพื่อนฆ่าให้แล้วนะครับก็งงว่าเอ๊ะศัตรูหายไปไหนนะครับผม โอเคครับ reload นะครับมีเวลาจังหวะเนี่ยให้ reload เลยนะครับผม วาย นี่เนี่ย โอเคครับผมแม่ยิงจนกระสุนหมดให้ตายเถอะโรบินโอ้ชิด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 กระสุนหมดอ่ะ โอ้โห ทำไงดีวะเนี่ยกระสุนหมดโอเคฮะได้กระสุนเพิ่มมา นี่แน่โอเคครับผมเก็บกระสุนไปนะฮะข้อเสียของมันคือกระสุนหมดไวมากด้วยความที่จำนวนกระสุนมันน้อยนะครับมีให้สิบสองนัดเองนะโอ้ยไปแล้ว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  reload นะครับผม ตาเอ คือกะจะโชว์เท่นิดหน่อยแหละคือขอกะจะโชว์เท่นิดนึงก็ไม่ได้ไง นี่นะครับผม ในระยะใกล้ก็ยิงไปเลยนะครับเนี่ยนะฮะ สบายมากเลยนะครับผม อุ๊ยโอ้โหกำลังจะซูมยิงเลยนะครับ นี่ มีตัวหนึ่งมารับกระสุนแทนเฉย นี่นะครับ โอเคครับผมโหลงอกอุ๊ย ไม่เป็นไรนะครับ ยังมีโอกาสอีกเยอะให้เราได้ยิงนะครับผม อุ๊ยไม่ตายนะครับไม่เป็นไรนะ อีไม่ตาย กระสุนผ่านไปโอ้ผมลืมไปนะครับตัวผู้หญิง ตัวละครผู้หญิงส่วนเบามันมากกว่าผู้ชาย นี่แน่ โอ้ยนี่แน่ นี่แน่อ้าว อ้าว นี่แน่ โอเคครับผม โอเคครับ โอเค ยังไปได้นะครับยังยังไปได้อยู่นะครับผมโอเคครึ่งแรกจบลงไปที่เรียบร้อยนะครับยังไปได้อยู่นะครับผม โอเคอ่ะคือตัวปืนเนี่ยเขาสร้างมาให้เป็นอาวุธรองนะครับแต่ถ้าเอามาใช้เป็นอาวุธหลักเนี่ยมันก็จะเสียเปรียบบางอย่างนิดหน่อยๆนะครับแต่มันก็ใช้ได้นะครับผมเหมือนเอามาปืนเหมือนเอาปืนพกมาบุกนะครับผมมันก็ใช้ได้นะครับเนี่ยนะฮะเห็นไหมว่านัดเดียวตายได้เลยนะครับผมถ้าสมมติแบบกระสุนเต็มๆอกเลยนะฮะ แต่ถ้าเจอตัวละครผู้หญิงที่ส่วนเบาเยอะเนี่ย อาจจะไม่ตายนะครับผม อุ้ยเนี่ยครับท่านผู้ชมเห็นไหมคือตะกี้ถ้าผมยิงซ้ำอีกนัดคือตายเลยนะครับผม วาย โอเค กระสุนเองแรงกว่าแหละขอ ก็เข้าใจแหละ <laughs> เข้าใจกระสุนเองมันแรงกว่าใช่ไหมล่ะ โอ้ย โอ้โห เพิ่งเกิดมาแป๊บเดียวเองพี่ พี่จะสกัดดาวรุ่งผมไปไหนเนี่ยพี่ อุ้ย อยู่นิ่งเฉย โอเคครับ ชวบ โอเคครับ ชวบ โอ้โห โอเค เพื่อนฆ่าให้แล้วนะ โล่งอกไปหนึ่งปลอกนะครับ โอ้ย โอเคครับ อยู่นิ่งๆนะครับผม สูดลมหายใจยิงนะครับผม จะมีไม่น่าเหมือนศัตรูมาตรงกลางหมดแล้วนะครับ เนี่ยนะผม ไอ้เนี่ยครับผมในระยะนี้ สองนัดนะครับฆ่าได้นะครับผม โอ้ โอ้โหโอ้กระสุนหมด กระสุนหมด กระสุนหมด กระสุนหมดใช้ใบสิบห้าก็ได้วะ <laughs> กระสุนหมด โอเคได้สองนัดแล้วนะครับผม เราต้องฆ่าศัตรูเพื่อเอากระสุนเพิ่มนะครับ โอ้ย โอเคครับ กระสุนเพิ่มสองนัดเหมือนเดิม ไม่ได้ละ ต้องฆ่าศัตรูโอ้โห เออ เอา เออ แฮปกระสุนได้อีกสองนัดนะครับผม ก็ฝืนทนใช้มาตั้งนานแล้วก็ให้ผมฝืนอีกนิดไม่ได้เหรอครับพี่ พี่บอดครับ โอ้โห ไม่น่า ไม่น่าหลุดซูมเลยนะครับตะกี้ ตะกี้ผมหลุดซูมอ่ะ ความแม่นยำเลยหายเลยนะครับผม โอ้โห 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 ผมตายก็ได้ครับพี่ โอ้โห โอเค หนีเสือปะจระเข้ สุภาษิตวันนี้ขอเสนอ หนีเสือปะจระเข้ ตื้อดึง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  ตื้อดึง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 ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการแต่งตัวปืน SHORTY สาย SHORTY HIP นั่นเองนะครับผมอ่าเป็นสายที่ผมขอตั้งชื่อมันแล้วกันนะครับผมจริงๆมันคือ SHORTY สายยิงแบบ hip fire นั่นแหละนะครับแต่ขอเรียกสั้นๆว่า SHORTY HIP นะครับอ่าดูเท่ขึ้นไหมเท่เลยนะครับผมก็ถ้าท่านผู้ชมดูตรง gameplay ก็จะเห็นได้ว่า อ่าบางจังหวะเนี่ยผมอาจจะมีหลุดหลุดในเรื่องของการซูมยิงบ้างนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่สมมติถ้าใครแบบ ไม่ได้ซีใดๆมากก็ติดตั้งโช้คได้เหมือนกันนะครับผมติดตั้งโช้คได้เลยนะใครเล่นแบบ hip fire ปกติเนี่ยติดตั้งโช้คได้เลยนะครับไม่จำเป็นจะต้อง อ่าติดที่เก็บเสียง Marauder Suppressor แบบผมนะแต่ผมค่อนข้างจะเล่นแบบผสมกันนะครับผมมันเลยออกมาเป็นการแต่งปืนรูปแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้เขาไม่มีอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชมก่อนจะจากกันไปฝากมันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็ถ้าสมมติใครอยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถสมัครสมาชิกเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับผมผมจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ Adios เพียง
誰も見えはしない。誰も声やしない。天の声まだ見えぬのにと目を伏せた。